فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องผู้รับชมและก็รับฟังรายการทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้ผมได้กลับมาพูดคุยกับท่านพี่น้องอีก ท่านพี่น้องครับในความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับเรา ต้องยอมรับความเป็นจริงอยู่อย่างว่า ในบางช่วงบางขณะเนี่ย เราก็อาจจะเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดง่ายๆว่าเราทำความผิดทำความชั่วนั่นเอง ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ มนุษย์ทุกคนต้องเป็นไปอยู่แล้วนะครับมันต้องเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน ทีนี้เมื่อ เป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมาหาข้อผิดพลาดเหล่านั้นให้เจอเพื่อจะได้แก้ไข แต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับเราก็ควรจะต้องรู้ก่อนว่าเมื่อเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ย เมื่อเราละเมิดต่อขอบเขตที่อัลลอฮ์วางเอาไว้เนี่ยอะไรบ้างที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็มันจะมีสาเหตุอะไรถึงคนส่วนใหญ่แล้วมนุษย์ถึงฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งๆที่อัลลอฮ์ใช้ในสิ่งที่เป็นความดีนี่แหละแต่เราก็จะพบว่าบางครั้งหลายๆคนก็ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นประเด็นและหัวข้อที่วันนี้จะพูดคุยก็คือว่าเมื่อเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นะครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเอง เอาทีนี้มาดูก่อนนะครับคำว่าฝ่าฝืนเนี่ย ที่เราเรียกว่ามะซียะห์ มะซียะห์คือความชั่วฝ่าฝืนการทำความชั่วนั่นเองมะซียะห์หรือมาอาซีเนี่ย นะครับมาอาซีมะซียะห์เนี่ยคืออะไร มันก็คือการที่มนุษย์เนี่ยหรือพวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับก็เรียกตัรกุลมะมูรอต วะฟิอลุลมะฮดูรอต ก็คือ ทิ้งในสิ่งที่มันเป็นคำสั่งใช้ แล้วก็ปฏิบัติในสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เขาให้เรานั้นต้องระวัง พูดง่ายว่าไอ้สิ่งที่เขาให้เราทำเนี่ยเราทิ้งไอ้สิ่งที่เขาห้ามเนี่ยเราทำเนี่ยเขาเรียกมาอาซีนะครับก็เรียกการทำในสิ่งที่มันเป็นความผิดการทำในสิ่งที่มันเป็นความชั่ว หรือการที่เรานั้น ตัรกุมาเอาญะบัลลอฮุวะรอซูลุฮูนะทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกว่าจำเป็นรอซูลบอกว่าจำเป็นพูดง่ายอัลลอฮ์สั่งนบีสั่งแล้วเราทิ้ง วัรติกาบุมานะฮัลลอฮุอันฮูเอารอซูลุฮูมินัลอักวาลวัลอามาลอัลซอฮิเราะห์วัลบาตินะ นี่คือคำนิยามของมันคำนิยามของมันก็คืออะไรก็คือทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลใช้และก็ไปปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลห้ามไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำทั้งเปิดเผยและซ่อนเร้นก็ตาม นั้น อันนี้ต้องระวังเพราะคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ บางทีก็ทำโดยเขาเรียกเขาจะมีคำพูดว่าทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะฮะอันนี้เอาไว้อ้างเวลาคนทำความผิดอ้างกฎหมายนะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราไปอ้างกับอัลลอฮ์ไม่ได้หรอกครับไอ้รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่ารู้เท่าถึงการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะอัลลอฮ์พิจารณาตามเจตนาของคนที่กระทำแต่อัลลอฮ์ก็ให้โอกาสอยู่ดีนั่นเองว่าเราทำความผิดทำความชั่วตั้งใจก็จริงแต่เราสำนึกผิดได้เตาบะห์ตัวได้ซึ่งเราเคยคุยกันไปแล้วก็ถือว่าถ้าอัลลอฮ์ยกโทษให้ก็จบกันนับหนึ่งกันใหม่นะครับแต่ถ้าหากว่ามันยังมีความผิดอยู่ก็ต้องมารับสภาพ ทีนี้พอมาดูสาเหตุว่า อะไรที่คืออัสบาบของมันคือซาบับของมันคือสาเหตุที่ว่าทำให้คนเนี่ยไปตกอยู่กับการทำความชั่วหรือไปลุ่มหลงอยู่กับการทำความผิดเนี่ยมันก็ต้องมีสาเหตุนะฮะประการที่หนึ่งเนี่ยที่มันจะเป็นไปได้ก็คือว่าอันอิบติละเนี่ย เขาเรียกดอฟุนอีมานนะก็คือการมีอีหม่านที่มันอ่อนแอนั่นเองนะการมีอีหม่านที่อ่อนแอ คนเนี่ยเวลาอีหม่านมันอ่อนแอเนี่ยมันก็ ไม่ยากละที่ชัยฏอนจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเขา และคนที่จะมีอีหม่านที่อ่อนแอเนี่ย มันก็สะท้อนว่าเขาหันหลังให้กับคำสั่งของอัลลอฮ์หรือไปอยู่กับความชั่วเยอะเอาง่ายๆนะคนที่อยู่กับความชั่วเยอะเนี่ย แน่นอนฮะเสร็จชัยฏอนมันจ้องอยู่แล้วพอความชั่วเยอะอีหม่านมันก็อ่อน เราสังเกตดูนะเวลาที่อีหม่านเราขึ้นเนี่ย เราจะไม่ทำอะไรเลยที่เป็นความผิดนะ พออีหม่านขึ้นนมาซ5เวลาครบตะฮัจญุดด้วย นะหรือทำความดีพูดจาดีไม่ด่าใครไม่ว่าใครไม่ให้ร้ายใครนี่อีหม่านขึ้นแต่พออีหม่านลดเท่านั้นแหละนะละหมาดก็ไม่ตรงเวลาอย่าว่าแต่อีหม่านละหมาด5เวลาเลยนะเรา ละหมาดก็ไม่ตรงเวลา ละหมาดสุนัตไม่ต้องพูดถึงฮะกับฟัดดูมันยังไม่ตรงเวลาเลยนะครับหรือว่า ใครพูดจาไม่เข้าหู สะบัดไม่มีละด่าเขาเลยสวนเขาเลยเนี่ยคนเวลาอีหม่านลงจะเป็นแบบนั้นเพราะนั้นไอการที่คนฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยฝ่าฝืนเพราะอะไรเพราะอีหม่านอ่อนนะเป็นเพราะดอฟุนอีมาน แล้วก็ ประการต่อมาก็คือว่าที่เขาเป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะว่า ทำตามหรือปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำแล้วก็ทำในสิ่งที่มันเป็นความคลุมเครือ อารมณ์ใฝ่ต่ำที่เรียกว่านับซูเนี่ยนับซูนี่ตัวแสบนะฮะ นับซูนี่ตัวสำคัญเลยนะเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยนับซูเนี่ยมันจะชี้นำเราสู่การทำความผิดสู่การทำความชั่วอ้าวแล้วอะไรที่จะไปยับยั้งมันได้อีหม่านของเราไง อีหม่านของเราจะไปสะกดมันเอาไว้จะไปเหยียบมันเอาไว้นะไม่ให้มันซ่าไม่ให้มันกล้าในการที่จะพาเราไปทำความชั่วแต่ถ้าอีหม่านของเรามันอ่อนเมื่อไหร่อีหม่านมันน้อยลงเมื่อไหร่เนี่ยนับซูมันก็จะมีอิทธิฤทธิ์เยอะหน่อยมันจะมีบทบาทเยอะหน่อยเราก็จะเห็นว่าจากเดิมที่เราไม่เคยว่าใครจากเดิมที่เราไม่เคยคิดร้ายกับใครจากเดิมที่เราไม่เคยพูดจาไม่เข้าหูใครเนี่ย พออีหม่านมันอ่อนนับซูมันแรงแต่นี้ใครอะไรมาก็สวนหมดด่าหมดว่าหมดนะครับบางทีเขาก็ยังไม่มีอะไรเลยเราก็ มองเขาด้วยเจตนาร้ายไปแล้วก็มีฮะอันนี้คือเรื่องปกติที่มันจะเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนเพราะนั้นถึงบอกว่าเมื่อเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันก็จะต้องมาหาสาเหตุว่าอะไรบ้างที่มันจะเป็นสาเหตุทำให้คนฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อีหม่านอ่อนทำตามนับซูทำในสิ่งที่มันเป็นความชุบฮัตความคลุมเครือนะครับอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาหารการกินเรื่องของภาคปฏิบัติที่มันจะมีมากมายที่มันใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้เราก็ไปยุ่งกับไอ้ของแบบนี้เลยเกิดไอ้ที่มันชัดๆเราไม่เอานะสังเกตไหมฮะว่าสังคมมุสลิมเราเนี่ยก็แปลกอยู่อย่างอันใดก็ตามที่มันชัดเจนว่าทำแล้วได้รางวัลอย่างนั้นอย่างนี้มีหลักฐานแข็งแรงไอ้อย่างเงี้ยเราไม่ค่อยทำเท่าไหร่ แต่อันใดก็ตามที่มันได้ไม่ได้เอ๊ะมันมีหลักฐานนะแต่หลักฐานมันไม่ชัดเจนเนี่ยอย่างเงี้ยเราจ้องจะเอามาปฏิบัตินะครับก็กลายเป็นว่าเราทำในสิ่งที่มันคลุมเครือนั่นเองหรือแม้กระทั่งอาหารการกินก็เหมือนกันหลายๆคนกินอาหารที่มันเป็นอาหารที่ ชุบฮัตหรืออาหารที่ก้ำกึ่งว่าฮาลาลหรือฮารอมด้วยซ้ำยังชี้ชัดไม่ได้ว่ามันฮาลาลหรือมันฮารอมเนี่ยเราก็ชอบที่จะกินกันเหลือเกินนะก็มีไก่บางยี่ห้อที่หลายคนก็กินกันเหลือเกินฮาลาลหรือฮารอมเคยมีฮาลาล อย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้หรือแม้กระทั่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปท่านพี่น้องนี่เคยกินกันอยู่แล้วนะหลายๆคนนี่กินกันประจำอยู่แล้วบางยี่ห้อนะที่เราพูดกันติดปากบางยี่ห้อนะพอบอกรสต้มยำกุ้งปุ๊บเราก็คิดว่าเฮ้ยมันกินได้ นะก็ทุกคนก็เลย ไม่ใส่ใจแล้วแหละว่าเอ๊ะมันจะมีฮาลาลไม่ฮาลาลก็เพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นต้มยำกุ้งแล้วเราก็กินกันเนี่ยก็กลายเป็นว่าไอ้ของชุบฮัตเหล่านี้มันเข้าไปในเลือดเนื้อเรานะมันไปเป็นเลือดเนื้อของเราสุดท้ายแล้ว เราก็กลายเป็นคนที่ฝ่าฝืนโดยไม่รู้ตัว กลายเป็นคนที่เอ๊ะขอดุอาอัลลอฮ์ก็ไม่รับ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นอีหม่านที่มันอ่อนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าการกระทำอย่างเดียวอาหารการกินก็ด้วยนะอาหารการกินที่เรากินของชุบฮัตของที่ไม่มีฮาลาลเนี่ยหลายคนนะหลายบ้านเลยทีเดียวนะหลายครอบครัวมุสลิมเนี่ยต้องระวังนะกินอาหารที่ไม่มีฮาลาลเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ไม่ใส่ใจไม่พิถีพิถันนะไอจะเอาเข้าปากทั้งทีเนี่ยต้องคิดให้ดีนะครับเพราะว่าเวลามันไปเป็นเลือดเป็นเนื้อแล้วจะไปเฉือนมันออกยังไงอ่ะนะเราก็ทำไม่ได้แล้วเพราะนั้นก็เลือกซะก่อนก่อนที่จะเอาเข้าไปสู่กระเพาะของเราก่อนที่มันจะกลายเป็นเลือดเป็นเนื้อของเรา เพราะว่ามันจะเป็นสาเหตุอีกนะฮะที่จะทำให้อีหม่านของเราเนี่ยมันอ่อนลงไปประการต่อมาที่ทำให้อีหม่านอ่อนก็เพราะว่าชัยฏอนมันครอบงำชัยฏอนครอบงำมันจ้องอยู่แล้วชัยฏอนเนี่ยมันบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่ามันจะมาหลอกลวงลูกหลานอาดัมมิมไบนีไอดีฮิม มิมไบนีไอดีฮิมจากเบื้องหน้า วะมินคอนฟีฮิมจากเบื้องหลังมาจากด้านขวาด้านซ้ายมาหมดเลย นะ มาความหมายในที่นี้ก็คือว่ามันจะใช้ทุกวิธีการในการที่จะหลอกลวงลูกหลานของอาดัมก็คือมนุษย์ทุกคนให้เสร็จลุ่มหลงไปกับมันซึ่งส่วนใหญ่ก็เสร็จนะฮะส่วนใหญ่ก็เสร็จเพราะอะไรมันก็มันจะเอาสิ่งที่มนุษย์ชอบเนี่ยแหละครับมาเป็นตัวที่จะดึงมนุษย์ไปสู่การฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็กลายเป็นคนที่ อยู่ในการกระทำที่มันเป็นการฝ่าฝืนอยู่นั่นเองนะครับเพราะนั้นเมื่อเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันก็จึงทำให้สิ่งต่างๆที่เป็นผลงานของเราเนี่ยไม่ถูกตอบรับหน้าพระองค์นี่คือปัจจัยในเบื้องต้น นี่คือสาเหตุในเบื้องต้นที่ว่าทำให้คนนั้นฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการต่อมาก็คือว่า เมื่อฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยเรารู้ถึงสาเหตุแล้วผลจากการฝ่าฝืนเนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้างมีผลยังไงบ้างซึ่งแน่นอนถ้าเรามาแยก ผลลัพธ์หรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะได้เป็นสองมุมมองด้วยกันมุมหนึ่งก็คือผลที่มันเกิดขึ้น จาก การกระทำในสิ่งที่มันเป็นความชุบะฮัตหรือว่าในสิ่งที่มันเป็นการฝ่าฝืนเนี่ยนะฮะก็คือเกิดขึ้นในส่วนที่มันเป็นเขาเรียกปัจเจกบุคคลก็คือเกิดขึ้นกับตัวเราเองเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นกับตัวเราเองเนี่ยอะไรบ้างที่มันจะเป็นผลที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองประการที่หนึ่งก็คือว่าจิตใจเนี่ยจะตายด้านนะครับหัวใจของคนเนี่ยจะกลายเป็นหัวใจที่ตายด้านคำว่าหัวใจตายด้านก็คือว่ามันจะไม่รับรู้ในเรื่องที่มันเป็น ความรู้สึกชั่วดีใดๆทั้งสิ้น สำนึกชั่วดีมันเสียไปนั่นเองอันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าคนปกติทั่วไปที่เขามีอีหม่านเขามีศาสนาเขามีสติสัมปชัญญะครบเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี แต่ถ้าหากว่าคนที่ ถูกชัยฏอนครอบงำแล้วฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยไอความรู้สึกมันก็จะเกิดความรู้สึกว่าไม่เป็นไรอ่ะยกตัวอย่าง การทิ้งนมาซ ปกติแล้วเนี่ย เราได้รับการบ่มเพาะมาทิ้งละหมาดมีโทษทิ้งละหมาดเป็นบาปทิ้งละหมาดลงนรก แต่เวลาเราฝ่าฝืนไปเรื่อยๆพอเราทิ้งละหมาดไปเรื่อยๆวันนี้เราพลาดไปหนึ่งเวลาเราก็คิดว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้มีอีก พอวันต่อไปเราพลาดอีกเวลาก็บอกไม่เป็นไรมันก็มีอีกหรือต่อไปก็จะพลาดเป็น2เวลาไม่เป็นไรก็มีละหมาดทุกวันอยู่แล้ว3เวลาก็ยังดีนี่จะเป็นคำพูดที่มันจะเกิดขึ้นเป็นการให้กำลังใจตัวเองแต่ต้องบอกซะก่อนยังไงก็ผิดครับเพราะหลายคนชอบให้กำลังใจเอ้ยยังไงฉันก็ละหมาดได้วันตั้ง3เวลาวันตั้ง3เวลาต้องอย่าลืมนะครับว่าอัลลอฮ์บัญญัติการละหมาดมากี่เวลา5เวลาเมื่อบัญญัติมา5เวลาแล้วละหมาดได้3เวลาแล้วเรายังจะมีหน้ามาบอกว่าเนี่ยดีนะฉันทำได้ตั้ง3เวลาทั้งที่เรากำลังฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์แต่เราบอกว่ายังดีว่าเราทำได้ตั้ง3เวลาเราต้องบอกสมัยว่าไอ้การฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์การทิ้งละหมาดละหมาดไม่ครบเนี่ย ให้เข้าใจไว้เลยว่าละหมาดไม่ครบเท่ากับลงนรก ถามว่าถ้าลงนรกเนี่ยแปลว่าคนดีหรือคนไม่ดี เห็นไหมฮะมันไม่ดีหรอกครับยังไงก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นอย่ามาให้กำลังใจตัวเองในทางที่ผิดอย่ามาเข้าใจตัวเองว่าเอ้เราละหมาดแค่ตั้ง3เวลาทิ้งไปแค่2เวลาพอมันทิ้งไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บมันจะเกิดความรู้สึกว่าไอ้การทิ้งละหมาดไม่เป็นไรละใจมันเริ่มตายด้านแล้วไงใจมันเริ่มจะชินกับการทำความชั่วแล้วมันชินกับการที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความละอายมันก็ไม่เกิดละมันก็ไม่คิดว่าเป็นความผิดแล้วไงเหมือนกันกับคนที่ไปทำความชั่วไปลักขโมยอยู่เรื่อยๆลักครั้งแรกก็ ระวังมองซ้ายมองขวากลับมานอนคิดนั่งคิดโอ้ไม่น่าไปขโมยของเขาเลยแต่พอทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนานวันเข้าจะเกิดความรู้สึกว่าไอ้การขโมยเนี่ยเล็กน้อย เพราะอะไรครับเพราะหัวใจมันเต็มไปด้วยความชั่วเข้าไปแล้ว มันทำให้สิ่งที่มันเป็นภาคปฏิบัติในเรื่องที่เป็นการฝ่าฝืนเนี่ยมันเข้าไปเต็มหัวใจของเราซะแล้วมันก็เกิดความรู้สึกว่าไอ้ทำแค่นี้ไม่บาปละ ทั้งๆที่มันเป็นบาปนั่นแหละแต่ความรู้สึกของเขาคือมันจะไม่บาปแล้วนั่นเองเพราะนั้นนี่คือผลที่มันจะเกิดขึ้นนะก็คือหัวใจตายด้านละประการต่อมาก็คือว่า ถูกลงโทษแน่ๆแล้วในดุนยานี่โดนแน่ๆอาคิเราะห์ไม่ต้องพูดถึงเพราะอาคิเราะห์เนี่ยทำไมเตาบะห์ตัวอาคิเราะห์ยังไงก็ไม่รอดนะครับดุนยาเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะถูกลงโทษได้เช่นกันเพราะว่าการลงโทษ ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีสองแบบลงโทษในดุนยา เพื่อเป็นการสะกิดเตือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ศรัทธาที่ทำความผิดเนี่ยบางทีก็ถูกทดสอบเหมือนกันนะถูกลงโทษบ้างอะไรบ้างเพื่ออะไรเพื่อเป็นการสะกิดเตือนว่าเรากำลังฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์บางทีเราจะเห็นว่าเราก็ประสบอุบัติเหตุไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะบางทีก็เดินเตะเก้าอี้เก้าอี้มันอยู่มันดีๆเลยเดินมาเตะเก้าอี้นะ นิ้วได้แผลอย่างเงี้ย โวยวายอะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะแต่ว่ามันทำให้เราต้องคิดว่าเนี่ยอัลลอฮ์กำลังทดสอบเราด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่ออะไรเพื่อเป็นการเตือนว่าเราเนี่ยหันหลังให้กับพระองค์หรือเปล่าเราเนี่ยใส่ใจ กับภาคปฏิบัติที่เราจะต้องปฏิบัติกับพระองค์หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไอการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันจึงมีผลที่เกิดขึ้นกับตัวของเราหลายอย่างนะครับ ต่อมาก็คือว่า มันจะทำให้เราถูกทดสอบ เพราะไอการถูกทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย มันก็จะมีมาในหลากหลายรูปแบบที่เรียกมุซีบะห์เนี่ยนะหรือบาละเนี่ยนะก็จะมีมาหลากหลายรูปแบบทดสอบในเรื่องราวต่างๆมากมาย แต่มุมมองคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเวลาถูกทดสอบเรื่องใดเราต้องได้ข้อคิดนะครับเราจะได้ข้อคิดและอิหม่านมันจะเกิดแต่ถ้าเราคิดว่ามันก็อย่างนั้นแหละก็เหมือนชาวบ้านเขาถ้าคิดได้แค่นั้นมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็จะเป็นบททดสอบที่ผ่านมาก็ผ่านไปโดยที่เราซึ่งเป็นผู้ที่ถูกทดสอบจะไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับผลมันเกิดขึ้นกับตัวบุคคลแล้วมันเกิดขึ้นกับสังคมด้วยเกิดขึ้นกับสังคมด้วยแน่นอนครับมันจะเป็นสาเหตุทำให้ประชาชาติอันนี้ถูกทำลายก็แปลว่าถ้าหากว่าคนในสังคมเนี่ยมีแต่คนชั่วบ้านนี้ก็ทิ้งละหมาดบ้านนี้ก็ทิ้งละหมาดบ้านนู้นก็ทิ้งละหมาดบ้านนี้ก็ทิ้งละหมาดเตรียมไว้ได้เลย อาซาบมันจะมาเยือนการลงโทษจะเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะคนในหมู่เก็มเต็มไปด้วยคนฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เมื่อฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยก็เป็นเรื่องง่ายที่อัลลอฮ์จะขจัดคนเหล่านี้หรือว่าล้างคนเหล่านี้นี่ไงถึงบอกว่าถ้าเราคิดเอาเองอะนะฮะว่าเฮ้ยฉันทำแค่นี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนใครเพราะส่วนนี้ส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกเราจะคิดอะไรก็ตามคิดเข้าข้างตัวเองแล้วก็บอกว่าสิทธิส่วนบุคคลเป็นเสรีภาพส่วนบุคคลคนอื่นไม่เกี่ยวต้องอย่าลืมนะครับว่า อันนี้ไม่ใช่มุมมองของอิสลามถ้าเราทำความชั่วเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์แล้วเราบอกคนอื่นไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของฉันอันนั้นก็จริงส่วนหนึ่งแต่ถ้าหากว่าทุกคนคิดอย่างนี้หมดแล้วทำความชั่วอย่างนี้หมดเลยแน่นอนครับสังคมโดยรวมจะเต็มไปด้วยความชั่วเมื่อนั้นการลงโทษจะเกิดขึ้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ จะส่งการทำลายมาเหมือนกับที่มันเกิดขึ้นมาแล้วกับประชาชาติในอดีตที่ว่าคนชั่วมันเต็มหมู่บ้านสุดท้ายอัลลอฮ์ก็ล้าง ก็จะเหลือเฉพาะคนดีบางส่วนที่ก็จะต่อยอดไปเป็นต่อไปในอนาคตแต่พอวันเวลาผ่านไปมีคนชั่วมากขึ้นอีกฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์มากขึ้นอีกอัลลอฮ์ก็ส่งการลงโทษมาอีกมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้น เราก็ต้องพยายามว่าเราอย่าเป็นสาเหตุที่ต้องทำอย่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อัลลอฮ์ลงโทษกลุ่มชน ถ้าหากว่าเราแก้ไขอะไรได้ต้องแก้ไขถ้าเราทุกคนคิดอย่างนี้ได้นะฮะคิดอย่างนี้ได้ว่าเราต้องทำตัวเป็นคนดี ทุกคนทำทุกคนทำทุกคนทำในภาพรวมสังคมก็เป็นสังคมที่ดีแต่ถ้าคิดว่าตัวใครตัวมันไอ้นี่ก็ไม่สนใจใครไอ้นี่ก็ไม่สนใจใครไอ้นี่ก็ไม่สนใจใครสุดท้ายแล้วต่างคนต่างคิดว่า ไม่เกี่ยวข้องกันแน่นอนฮะเมื่อนั้นอาซาบหรือการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็จะเกิดขึ้น และ ที่สำคัญเนี่ยนะครับริสกีที่อัลลอฮ์จะให้เนี่ยอัลลอฮ์ ตั้งกติกาเอาไว้เหมือนกันว่า ต้องคนในหมู่บ้านคนในหมู่เก็มเนี่ยเตรียมเปลี่ยนไปด้วยคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะ ถ้าไม่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ตักวาต่ออัลลอฮ์เนี่ยอย่าได้คิดว่าการช่วยเหลือมันจะเกิดขึ้นเพราะการช่วยเหลือที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องหมายรวมว่าคนทุกคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเขาช่วยกันเขายำเกรงต่ออัลลอฮ์เขาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเหมือนกันท่านพี่น้องครับนี่คือสาเหตุและก็นี่คือผลที่มันเกิดขึ้นทั้งภาคปฏิบัติในส่วนตัวและส่วนรวมทีนี้มาดูกันว่าแล้ววิธีการป้องกันล่ะในการที่จะไม่ทำให้เรานั้นกลายเป็นคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันมีวิธีป้องกันยังไงได้บ้างอันดับแรกเลยก็คือว่าตักวัลลอฮ์ต้องมีครับนั่นก็คือการที่เราจะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้มากๆยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันมีคำจำกัดความง่ายๆก็คือว่า สิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ใช้เราทำสิ่งใดที่อัลลอฮ์ห้ามเราหยุดนั่นเขาเรียกตักวานั่นเขาเรียกยำเกรงนะคำว่ายำเกรงก็คืออย่างนี้แหละอัลลอฮ์ใช้ให้นมาซนมาซถือศีลอดถือศีลอดจ่ายซะกาตจ่ายซะกาตซอดะกอซอดะกอ อัลลอฮ์ห้ามลักทรัพย์ไม่ลักทรัพย์อัลลอฮ์ห้ามทำซินาไม่ทำซินาอัลลอฮ์ห้ามลักขโมยไม่ลักขโมยนี่แหละครับเขาเรียกตักวานั้นคนที่มีตักวาคือคนที่อัลลอฮ์ใช้เราทำ อัลลอฮ์ห้ามเราหยุด ประการต่อมาคืออาดาอุน ฟารออิด วัลอิกซาดมินันนาวาฟิล สิ่งที่เป็นฟัรดูต้องทำ สิ่งที่เป็นฟัรดูต้องทำและสิ่งที่เป็นสุนัตทำให้มากๆฟัรดู5เวลาต้องทำ เพิ่มสุนัตรอวาติบเข้าไปซะกาตต้องทำเพิ่มซอดะกอฮ์เข้าไปถือศีลอดในเดือนรอมฎอนต้องทำถือศีลอดนอกรอมฎอนใส่เข้าไป เนี่ยมันจะไปเพิ่มอีหม่านของเราเพื่ออะไรเพื่อมันจะได้ไม่ทำให้เราเป็นคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเมื่อกี้เราฟังมาแล้วว่าฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺเนี่ยผลร้ายทั้งนั้นเลยท่านทำยังไงไม่ให้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺยำเกรงต่ออัลลอฮฺ ปฏิบัติสิ่งที่เป็นฟัรดูทำให้มากในสิ่งที่เป็นสุนนัตแล้วก็อันอัมรุบินมะอารุฟวันนะฮยุอานิลมุนกัรใช้กันยับยั้งกันนะครับใช้กันในสิ่งที่เป็นความดียับยั้งจากสิ่งที่เป็นความชั่วสิ่งใดดีสนับสนุนแนะนำกันสิ่งใดที่เป็นความชั่วออกห่างไม่ยุ่งนะไม่ยุ่งนะครับอันไหนดีเนี่ยต้องบอกกันนะต้องช่วยกันนะครับต่อมาคืออิตติคอดุลกุดวะอันอัสซอลิฮะหาแบบอย่างที่ดีมาเป็นแนวทางซึ่งแน่นอนฮะแล้วก็การอะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะในตัวของรอซูลมีแบบอย่างอันดีงามไม่ต้องไปดูไกลฮะไม่ต้องไปดูใครไปดูนบีไปดูซอฮาบะห์ว่าเขาปฏิบัติตัวยังไงเขาปฏิบัติทำอะไรที่ทำให้เกิดการยอมรับเอาสิ่งเหล่านั้นเอาแบบอย่างของเขาเนี่ยนะครับมาเป็นแบบอย่างมาเป็นแนวทางของเราแล้วก็ ถ้ามันผิดพลาดอันใดไปก็ตามอันนี้จำไว้เลยว่าไปลบล้างได้ ทุกอย่างแน่นอนอัตเตาบะมินัดดูนูบวัลมะอาซีเตาบะห์สำนึกผิดครับเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นยุติจากการกระทำเหล่านั้นตั้งใจจริงจะไม่กลับไปทำอันนั้นอีกแล้วก็ถ้าหากว่ามันเกี่ยวข้องกับคนก็ไปขอเขาซะไปเคลียร์กับเขาให้เรียบร้อยท่านพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นภาคผลและก็วิธีแก้ไขในเรื่องของการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำยังไงที่ให้เรานั้นไม่เป็นคนที่ฝ่าฝืนต่อพระองค์นะครับนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนและก็ฝากเตือนพวกเราเอาไว้นะครับว่าเราจะต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์จะต้องมีชีวิตที่ปราศจากมลทินเพื่อเราจะได้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองท่านพี่น้องครับก็ต้องจากกันด้วยเวลาเพียงเท่านี้แหละครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا.